สำรวจดูการเติบโตของ Thai Beauty T-Beauty หรือว่าบรรดาผลิตภัณฑ์ความงามสัญชาติไทยกันหน่อยนะคะ ที่ในขณะนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในช่วงเวลาทองนะคะเพราะว่าได้รับการยอมรับได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นในตลาดต่างประเทศหรือว่าตลาดโลก ตอนนี้กลายมาเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงทีเดียวสำหรับประเทศไทยค่ะ มีข้อมูลนะคะว่านับจนถึงตอนนี้เรามีการส่งออกผลิตภัณฑ์ความงามสัญชาติไทยไปยังต่างประเทศมากถึงหลัก 84,000 ล้านบาทแล้วนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นวันนี้จับตาดูโอกาสนี้กันหน่อยนะคะ มีข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญในแวดวงก็คือคุณรวิศของ srichand ด้วยนะคะ ว่าถ้าจะเติบโตได้ดีทำแบรนด์ด้านความงามให้ไปได้ไกลในตลาดโลกเนี่ยต้องมีปัจจัยอะไรประกอบกันบ้าง
ค่ะ
วันนี้มาเกาะติดดูกันหน่อยค่ะ การส่งผ่าน Thai Beauty ทางสื่อละครซีรีส์เพลงและอื่นๆ ได้ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ความงามของไทยในปัจจุบันได้รับความนิยมนะคะ ทั้งการบริโภคภายในประเทศเอง และชาวต่างชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศ และซื้อสินค้าเครื่องสำอางไทย รวมถึงความนิยมต่อแบรนด์ไทยในต่างประเทศอีกด้วยค่ะ นี่ก็ทำให้ Thai Beauty มีศักยภาพมากพอที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่งของไทย คุณรวิศ หาญอุตสาหะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท srichand สหโอสถจำกัด ผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการเครื่องสำอางไทยมานานหลายสิบปี ได้ให้มุมมองถึง 3 ปัจจัยหลัก ที่สะท้อนถึงความพร้อมของกลุ่มเครื่องสำอางแบรนด์ไทย ในการก้าวไปสู่การเป็น global brand ค่ะ ประกอบไปด้วยการมีแบรนด์ที่แข็งแกร่งคุณผู้ชม ปัจจุบันนี้แบรนด์ไทยมีความแข็งแรงในเชิงการสร้างแบรนด์ มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เป็นนักสู้อย่างมากเลยในการสร้างแบรนด์นะคะ ในขณะเดียวกันความต้องการของสินค้าเครื่องสำอางแบรนด์ไทยในตลาดต่างประเทศก็มีมากขึ้น จากข้อมูล Insight พบว่าต่างชาติเชื่อมั่นในสินค้าแบรนด์ไทยที่ผลิตขึ้น เพื่อตอบสนองผู้บริโภคที่อาศัยอยู่ในภูมิอากาศเขตร้อนชื้น และเป็นหนึ่งในบรรดาสินค้าเครื่องสำอาง ที่สามารถเทียบชั้นกับแบรนด์ต่างชาติได้ค่ะ และสุดท้ายปัจจัยที่ 3 ก็คือการผลิตของไทยที่เป็นที่ยอมรับ โดยประเทศไทยเป็นฐานการผลิตเครื่องสำอางแบรนด์ระดับโลกมานาน และหลากหลายแบรนด์ทำให้ไทยมีองค์ความรู้สูงในด้านการผลิต และทำให้สินค้า Made in Thailand มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง โดยเฉพาะจากมุมมองของตลาดในอาเซียน และขยายไปในเอเชีย ที่มองว่าสินค้าแบรนด์ไทยมีคุณภาพได้มาตรฐานและราคาก็เข้าถึงได้ค่ะ
รวมไปถึงต้องเร่งผลักดันการส่งออกไปสู่ตลาดใหม่ๆให้มากขึ้นด้วยนะคะ เช่น ประเทศในแถบตะวันออกกลาง ซึ่งก็มีความต้องการเครื่องสำอางที่คล้ายกับประเทศไทย เพราะว่ามีสภาพอากาศที่ใกล้เคียงกันค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งมุมมองจากคุณวริษฐาสืบพันวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัทมิซึฮาดะกรุ๊ปจำกัด เจ้าของแบรนด์ mizumi แบรนด์สกินแคร์สัญชาติไทย ที่มียอดขายทะลุหลัก 1,000 ล้านบาทไปแล้วด้วยนะคะ เธอบอกว่า Thai Beauty กำลังได้รับความนิยมมากขึ้น ซึ่งเริ่มจากในประเทศไทยก่อน และจากการเติบโตมาได้ระดับหนึ่งประกอบกับความพร้อมในด้านการผลิตทำให้ตอนนี้หลาย ๆ แบรนด์ไทยมีความพยายามร่วมกัน ที่จะผลักดันเครื่องสำอางแบรนด์ไทยไปสู่ตลาดโลกค่ะ ซึ่งเชื่อว่ามีโอกาสมากทั้งในตลาดประเทศเพื่อนบ้าน และก็ไปไกลสู่ระดับ global ได้เลย เดี๋ยวเราไปฟังมุมมองการขยายโอกาสในต่างประเทศจากเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางไทยจากทั้งคุณรวิศและก็คุณวริษฐากันค่ะ
T Beauty นะครับจริงๆ T Beauty เนี่ยผมคิดว่ามันมี 3 อย่างที่ทำให้ตอนนี้เราเริ่มมีความพร้อมแล้วนะครับที่จะไป ขายกันจริงจังในตลาดโลกเนี่ยส่วนที่ 1 ก็เป็นเรื่องของ branding นะฮะก็คือแบรนด์ไทยเนี่ยมีความหลากหลาย แล้วก็มีความเก่งในตลาด T Beauty เนี่ยมากขึ้นละนะครับคิดว่าตอนนี้พร้อมละนะครับอันที่ 2 คือเรื่องของ product ที่ made in Thailand เนี่ยได้รับความเรียกว่าได้รับความนิยมหรือความเชื่อถือจากประเทศโดยเฉพาะแถบเอเชียเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็หลาย ๆ ประเทศรู้สึกว่า product made in Thailand เครื่องสำอางเนี่ยเป็นสินค้าที่คุณภาพดีนะครับอันที่ 3 คือเรื่องของฐานการผลิตนะฮะในประเทศไทยเนี่ยเรามีฐานการผลิตเครื่องสำอางที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับเราผลิตให้กับแบรนด์ทั้งของไทยและของต่างชาติเนี่ยเยอะมากส่งออกไปทั่วโลกนะครับซึ่งองค์ความรู้ที่อยู่ในผู้ผลิตไทยเนี่ยจะช่วยให้ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะมันเป็นจุดสำคัญครับผมคิดว่ามีเยอะนะครับผมคิดว่าหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยก็มีศักยภาพ <laughs> หลายสิบหลายสิบนะฮะที่ไปได้แล้วก็อาจจะมีในมุมมองของเขาเองที่หมายถึงว่าแต่ละมุมที่เขาไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ไปในท่าเดียวกันคงจะไปในมุมที่เขาถนัดในช่วงเวลานี้เนี่ย แบรนด์เครื่องสำอางไทยเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่งแล้วนะฮะอาจจะยังไม่ได้เยอะมากแต่เป็นในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็เราคิดว่าแบรนด์ไทยเหล่านี้มีความพร้อมนะครับที่จะไป 2 ก็คือเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องนะฮะคือเวลาเราไปเนี่ยมันไม่ได้ไปแค่การขายเครื่องสำอางแต่มันเป็นการขายเรื่องเล่าที่อยู่เบื้องหลังด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ entertainment series ต่างๆ เพลงนะฮะ อาหารท่องเที่ยว แฟชั่นพวกเนี้ยรวมกันอยู่ในนี้หมดเลยครับ
การได้รับความนิยมอะของกลุ่ม Thai Beauty มันสูงขึ้นในประเทศจริงๆ แล้วตอนนี้เหมือนผู้ประกอบการหลาย ๆ คนก็พยายามที่จะช่วยกันผลักดันให้ Thai Beauty อะค่ะมันไปไกลกว่าประเทศไทย อาจจะไปจากประเทศเพื่อนบ้านใกล้ ๆ หรือบางคนแบบอาจจะแบบ aim ไปถึงระดับ global เลยก็มี ซึ่งอันนี้หนุ่ยคิดว่ามันต้องทำกันแบบหลายภาคส่วน คือแบรนด์เดียวอาจจะไม่พอ อาจจะต้องแบบช่วยกันรวมๆกันหลาย ๆ แบรนด์ แล้วไปกันเป็นกลุ่มก้อนเพื่อให้มันรู้สึกแบบเป็น mass มี impact รู้สึกเฮ้ยมีแบรนด์ไทยดีๆหลายแบรนด์ออกมาสู่นอกประเทศอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนุ่ยว่าโอกาสมันมีแน่ๆ เพราะว่าอย่างหนุ่ยเห็นแบบอย่างเราก็เป็น mizumi ก็มีโอกาสได้ไปประเทศเพื่อนบ้านบ้าง ก็รู้สึกเลยว่าได้รับการตอบรับดี อยากเห็นแบรนด์ไทยตั้งใจทำแบรนด์นะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งเลยอ่ะที่จะทำให้เรารู้สึกว่าแบรนด์ไทยเวลาไปก็ไปอย่างภาคภูมิ ไปอย่างมีคำชมมากกว่าคำว่านึกออกปะเพราะฉะนั้นเรื่องของ branding เรื่องของ product quality อันนี้หนูอยากให้แบบทุกๆแบรนด์ไทยอ่ะให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็พอเวลาไปก็แล้วแต่คนเนาะว่าจะไปที่ segment อะไร แต่อย่างของ mizumi เราก็จะเลือกไปใน segment ที่เราแบบ เรารู้สึกเราเชี่ยวชาญก่อน เช่นไปในขาออนไลน์ก่อน แล้วก็ค่อยขยายออกไปสู่ออฟไลน์ ซึ่งอันนี้แต่ละแบรนด์ก็อาจจะมีวิธีการเข้าตลาดไม่เหมือนกัน แล้วก็อันที่สามก็คือเรื่องของการทำ communication ของเราอ่ะอย่าง mizumi เป็นแบรนด์ที่ drive เรื่องของ product เราก็จะเน้นเรื่องของ communication ที่เกี่ยวกับ product ผ่าน KOL ผ่าน influencer ที่ผ่านการทดลองใช้งานจริง แต่บางแบรนด์ถ้าหากว่าทุนเขาเยอะหน่อยเขาก็อาจจะไปใน way ที่มัน mass ขึ้น ใช้สื่อใช้อะไรเงี้ยที่ได้เยอะขึ้น แต่โดยองค์รวมทั้งหมดอ่ะหนูคิดว่าพื้นฐานสำคัญที่ทำให้ T Beauty ไปได้ไกลอ่ะคือคุณภาพกับ branding อย่าทำเราต้องไม่เสียชื่อจากตรงนี้ มีเยอะเลยค่ะ คือหนูว่ามีทั้งแบรนด์ไทยที่อายุ ดำเนินมาแบบอย่างน้อยๆสักแบบ3-5 ปีแล้ว อย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยอะที่ตอนนี้ก็เป็นแบรนด์ชั้นนำในห้างของเมืองไทยด้วย อย่างเงี้ยนะคะ รวมถึงแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเกิด เช่นแบรนด์เครื่องสำอางน้องใหม่ๆ ที่เพิ่งเกิด ไม่ว่าจะเกิดใน TikTok หรืออะไรเงี้ยหนูว่าหลาย ๆ หลาย ๆ แบรนด์ตอนนี้ตั้งใจทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เก่าแบรนด์ใหม่ว่าตอนนี้มีโอกาสหมด ให้พี่ใหญ่อะเขาเปิดตลาดให้ก็ได้ คนที่เขาแบบทำมานานแล้วอะแล้วเราก็ค่อยๆทยอยตามไปนึกออกไหมพอมันมีแบรนด์หนึ่ง successful อะหนุ่ยเชื่อว่า ตลาดมันจะเปิดรับแบรนด์อื่นเพิ่มแต่ถ้าหากมันไม่มีแบรนด์ไหนที่เข้ามาแล้ว successful เลยอะมันอาจจะยาก เพราะบางทีคนเห็นแบบแบรนด์หนึ่งไม่ดีเขาก็อาจจะตีขุมรวม halo effect กันไปนั้นหนุ่ยถึงบอกว่าเวลาคนที่เข้าไปแล้วอ่ะก็อยากให้ตั้งใจทำให้ดี เพราะเดี๋ยวผลพลอยได้มันจะตามมากับแบรนด์อื่น ๆด้วย ให้กลายเป็นความรู้สึกเป็นกลุ่มก้อนอ่ะ คือคนอาจจะไม่ได้พูดถึงชื่อแบรนด์ specifically อีกต่อไป แต่คนอาจจะเรียกพวกเราเป็นกลุ่ม Thai Beauty เป็น T Beauty อย่างเงี้ย มันมีความเป็นกลุ่มก้อนมีพลังแต่ว่าทุกๆคนก็ต้องทำให้ดีก่อน
เราไปดูกันต่อกับโอกาสของเครื่องสำอางแบรนด์ไทยในตลาดต่างประเทศนะคะ ข้อมูลจากรายงานของสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ หรือว่าสคต.กระทรวงพาณิชย์ในช่วงปี 2567 ที่ผ่านมา ระบุว่าตลาดจีนทางสคต.เซี่ยงไฮ้เขารายงานว่าเครื่องสำอางในไทยซึ่งสำอางไทยในจีนเนี่ยมีโอกาสเติบโตมาก และอ้างอิงข้อมูลจากเสี่ยวหงชูก็บอกว่ามิสทีนเป็นแบรนด์เครื่องสำอางไทยยอดนิยมของผู้บริโภคชาวจีน เนื่องจากผู้บริโภคชาวจีนมองว่าสินค้ามีคุณภาพและก็มีราคาถูกนะคะ จุดเปลี่ยนสำคัญของมิสทีนในจีนเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี 2018 ที่ได้มีการเปิดตัวครีมกันแดดขวดสีฟ้า ฝาสีเหลือง แล้วก็ได้รับความนิยมมากค่ะ จากนั้นใช้เวลาไม่นานก็กลายมาเป็นผู้นำในตลาดครีมกันแดดในประเทศจีนต่อมาในปี 2024 ยังคว้านักแสดงชื่อดังชาวจีนเจ้าลู่ซือมาเป็น brand ambassador ด้วย ส่งผลให้แบรนด์มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นที่นิยมในตลาดจีนและทั่วโลกมากขึ้น รวมไปถึงการเปิดตัวคอลเลกชันพิเศษที่มีพีพีกฤษฏ์ศิลปิน T-Pop ชื่อดังมาร่วมเป็น spokesperson ก็ยิ่งกลายมาเป็นกระแสในโลกออนไลน์ของจีนเพิ่มมากขึ้นนะคะ
จากนั้นปี 2565 แบรนด์ Cathy Doll ค่ะ ซึ่งก็มีนักแสดงจากซีรีส์วายเรื่อง Together ที่โด่งดังในญี่ปุ่นมาเป็นพรีเซนเตอร์ ก็เปิดตัวในตลาดญี่ปุ่นและทำให้สินค้าต่างๆ ที่นักแสดงใช้ในการแสดงขายดีค่ะ โดย Cathy Doll เนี่ยมีร้านค้าที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์กว่า 3,000 แห่งในญี่ปุ่นนะคะ รวมถึงร้านขายยาชื่อดังแล้วก็ห้างล็อปจนทำให้มียอดขายเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้เครื่องสำอางแบรนด์ไทยไปไกลในหลากหลายประเทศทั่วโลกนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเพนเชื่อว่าถ้า สภาพอากาศคล้ายบ้านเราเนี่ยเครื่องสำอางแบรนด์ไทยเนี่ยนะไม่แพ้ใครนะ
อืม ค่ะ
แต่เวลาอย่างที่เราเคยพูดกันไปแล้วนะก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมว่าเครื่องสำอางจากต่างประเทศมาบางครั้งเนี่ยอากาศสภาพผิวเอเชีย
อืม
จะไม่ค่อยได้เหมือนประเทศเขาประเทศเราเนี่ยไม่หนาวนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
<laughs> ดังนั้นเนี่ยอะไรที่อยู่บนหน้าแล้วไม่มันไม่เยิ้มไม่หยาเนี่ย
อืม
เชื่อได้นะคะแบรนด์ไทยทำได้นะ
ค่ะค่อยๆโตกันไปเนาะจากอาเซียนขยับเป็นเอเชียแล้วก็ไปในระดับโลกกันต่อได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ